สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น ช่วงนี้ไรท์สาระเยอะหน่อยนะฮะ พอดีก็ไล่ๆถ่ายงานในช่วงที่บางทีเฮ้ย ยังไม่ค่อยมีคำถามอะไรเพื่อนๆไปเปิดวนดูย้อนหลังหาคำถามหาคำตอบด้วยตัวเองกันนะครับตรงนี้ก็เลยถ่ายไรท์สาระดีกว่าครับ คนใน YouTube ตอนนี้นะฮะ คนใน YouTube ตอนนี้ ตึ๊ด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  1,432 หน่วยแล้วฮะ <laughs> ขาดอีก68 คนนะครับจะถึง 1,500 พยุงกันไปให้ได้ แบกกันข้ามเส้น 1,500 กันไปให้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆใน Line Official ถ้าใครยังไม่เคยเข้าไปหรืออยากได้รับสื่อโฆษณาเข้าไปสมัครในนั้นนะครับในนี้ผมก็จะขึ้นเอาไว้นะเป็นช่วงแรกๆที่แบบที่มี QR code อ่ะคุณหยิบโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งแล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน Line แล้วก็โป้ง กดรับเพื่อนกันไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีสื่อโฆษณาในนั้นอ่ะเยอะมากน้อยบ้างมีของมาเซลบ้างอะไรเข้ามาในร้านบ้างราคาพิเศษเหลือชิ้นเดียวว่าไปพี่ตัวไหนพอได้พอได้ก็ดันให้นะครับ และของแถมในกล่องในทุกๆกล่องนะครับในช่วงเดือนนี้ จะมีของแถมมานะฮะก็ลองแกะดูไม่ใช่แบบเปิดมาเจอกุญแจรถไม่มีกูไม่มีตังแจกขนาดนั้นนะฮะมันจะเป็นแบบกิฟต์เล็กๆของขวัญขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยมาซื้อของผมขอบคุณมากครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา เยี่ยมเยียนกันที่ร้านนะมาถึงก็ทักทายกันได้นะไม่มีปัญหาแต่บังเอิญผมอาจจะ ทำงานทำอะไรอยู่ผมทำงานตลอดนะครับสนใจอยากรู้อะไรทักมาก่อนได้หรือสนใจอยากจะมาดูสินค้าที่ร้านแจ้งมาก่อนครับเพราะบางทีมันอยู่ที่บ้าน อย่างเงี้ยบางทีมันมีชิ้นเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันอยู่ที่บ้านด้วยไม่ได้อยู่ที่ร้านอย่างเงี้ยผมได้หยิบมานะครับหรือบางทีมีที่หน้าร้านครับก็ไปดูได้เลยหรือจะโทรมาเช็คสีเช็ครุ่นอะไรก็ว่าไปนะฮะถ้าให้แนะนำให้ดีนะซื้อของที่มีวันนี้นายจะได้เอาไปเล่นได้เลยนะครับเพราะของบางทีมันขาดตลาดแล้วก็อาจจะต้องรอช่วงสั่งนิดนึงเพราะว่าพวกนี้มันเป็นสินค้านำเข้ามันไม่ใช่สินค้าในประเทศนะฮะกว่ามันจะมามันบินมาด้วย มันบินมันซื้อตั๋วเครื่องบินมาแล้วกว่ามันจะขึ้นไฟล์บินมาได้แล้วเดี๋ยวนี้เที่ยวบินมันก็ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนไม่สมบูรณ์พูนพักเหมือนแต่ก่อนแล้วโรงงาน มันก็ไม่ได้ผลิตบึ้มบั้มเหมือนแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้แม่ง อะไรก็ไม่รู้กลับหัวกลับหางไม่หมดแล้วอ่ะคือไม่ครบรุ่นไม่ครบยอดไม่มีออเดอร์ไม่คุ้มทุนมันก็ไม่ผลิตพอมันไม่ผลิตพี่ รุ่นนี้มายังไม่มาเลย ดันก็ยังไม่มีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มัน เปลี่ยนไปแล้วถ้าก่อนหน้านี้ก่อนโควิดนะทุกอย่างมันจะยัดมาเลยอ่ะเอากี่สีกี่รุ่นนะเอาราคายังไงได้หมดเดี๋ยวนี้เอ้ย โรงงานมันก็เตะถ่วงกันนะใช่ไหม แล้วดูภาพข่าวไหม ต่างประเทศอ่ะเขารับเงินรับอะไรกันเขาไม่อยากทำงานกันแล้วด้วยนะก็มีด้วยนะ นี่รายการมีดป่ะพี่ <laughs> ไรท์สาระกับครูแว่นอ้าววันนี้นะครับ เรามากับมีด Spyderco บ้างดีกว่า C246 GP และเหมือนเดิมนะครับช่วงท้ายคลิปผมจะมีค่า KVI ให้ด้วย KVI คืออะไรครูถ้าอยากรู้ตามไปเรื่อยๆนะครับเป็นดัชนีตัวหนึ่งที่ผมคิดค้นขึ้นมานะเพื่อให้อธิบายอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมูลค่าสินค้า เป็นดัชนีง่ายๆโง่ๆผมเลย รุ่นนี้รุ่น Insistent นะครับ Spyderco รุ่นนี้ของแท้ทำที่จีนนะเฉพาะรุ่นนี้นะ Insistent เนี่ย รุ่นที่ทำที่จีนกล่องก็ต้องจีนด้วย สติกเกอร์สีขาวแสดงว่าใบมีดมันไม่ใช่ใบหยักนะครับ นี่อันนี้สำคัญนะของแท้ของจีนจะเป็นแบบนี้พลาสติกจะขุ่นๆแบบนี้นะครับ ข้างในเราก็จะเจอ คอกตาเลตแคตตาล็อกนะครับเปิดแคตตาล็อกออกมา ก็จะ เล่าถึงประวัติของมันน่ะรุ่นซีรีส์นี้ซีรีส์ต้องซีรีส์อะซีรีส์จีนซีรีส์นี้เนี่ย เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับที่ เริ่มดันเข้ามาในตลาดเพื่อมาเสริมทัพพวกไอ Tenacious นั่นแหละที่แม่งดังบึ้มบั้มเลย อาหมวยแก๊งเนี้ยเริ่มมาในปี 2016 นะครับเปิดตัวมาตั้งแต่รุ่น Efficient หน้าตาเหมือนอย่างนี้แหละ แต่ตัวใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วหลังจากนั้นอีก 3 ปีปี 2019 เขาออก Emphasis คือตัวใหญ่เทียบได้กับ Resilience สมัยก่อนนะฮะ แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ ก็เป็นตัวกลาง ไม่ใช่ตัวกลางเป็นตัวเล็กตัวนี้เทียบได้กับ Ambitious รุ่นเก่าอาหมวยรุ่นเก่านี่อาหมวยอีก generation หนึ่งอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับไม่มีความเกี่ยวพันอะไรกับซีรีส์แรกแต่หน้าตาเหมือน Native มาก หน้าตาละม้ายคล้าย Spyderco Native ตัว Made in USA มากนะครับ เพียงแต่ว่า Native มันเป็น Back Lock แล้วก็ไม่ได้เป็นประกับ G10 แบบนี้ไม่ได้มี frame อยู่ข้างในแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะจับได้มันจะรูปร่างมันจะอ้วนๆกว่าหน่อย Native นั่นบางใช่ ผอมเลยดูนั่นนะผอมเลยมันเป็น back lock ไอ้ตัวนี้มันเป็น liner lock มันก็จะอ้วนๆหน่อย ถึกๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นคลิปลวด คลิปลวดนี่มันก็จะดูแบบ low profile ดีไม่มีปัญหาถ้าใครชอบมีดเล็กถ้าในซีรีส์นี้ถ้าถามผมผมชอบมีดเล็กผมจะชอบตัวเนี้ย มากกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าอย่างที่บอกชอบมีดเล็ก Emphasis แม่งตัวเบ้อเริ่มเลยนะเว้ย Emphasis มันจะเหมือน Native Chief อะหน้าตาคล้ายๆซีรีส์นี่แม่งเหมือนลอก Native มาเลยแล้วก็ มาทำผลิตที่จีนหน่อยเปลี่ยนประกับเป็นG10 อะไรหน่อยนะครับแล้วก็สกรีน ข้างหลังนี่ China ของแท้ต้องทำที่จีนนะครับ Spyderco แล้วก็เบอร์เหล็ก 8cr13mov คือเป็นสเปคเหล็กที่ทั่วๆไปนะครับไม่ได้ คือว่าไงอะ ซื้อใช้ได้ไม่น่าเกลียดมีเบอร์เหล็กให้หน่อยอย่างน้อยมีเบอร์เหล็กให้หน่อยเพื่อคุณมูลค่าทางการตลาดบอกเขาหน่อยลูกค้าว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็เรียบๆง่ายๆโล่งๆแบบนี้นะครับไม่มีลายทรงลายเซ็นดีไซเนอร์หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเนี่ยตรงนี้ก็มีสแตนเลสมาให้หน่อยแล้วคลิปก็จะเป็นคลิปลวด คลิปลวด ที่มัน low profile นะครับ นี่ เวลาเสียบกับกระเป๋าก็จะเป็นประมาณนี้ มองดูแล้วก็รู้เฮ้ย Spyderco นี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันดูง่ายดีนะ แต่บางคนมันก็จะไม่ได้บอกรุ่นหรือยี่ห้ออะไรไม่มีตัวแมงมุมนะเสียบไปอย่างเงี้ยคนไม่รู้ยี่ห้อก็ไม่รู้หรอกบางทีมันรุ่นอะไรบางคนเขาก็ไม่สนใจว่ามันเท่ดี ถามผมว่าเท่ไหม ก็เท่ดีนะมันก็สวยดีอะคลิปเป็นลวดก็ไม่แปลกถ้าอยากได้ว่าเฮ้ยรุ่นนี้มันมีด้วยว่า อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวมันก็เล็กน้ำหนักก็ไม่เยอะก็ใช้งานทั่วๆไปจะเอาไปทำอะไร ฮะ จะไปลบกันเหรอ ไม่มีหรอก ซื้อเล่นน่ะอยากซื้อสักเล่มอยากมีมีดพับสักอันที่มันคุณภาพดีหน่อยให้มันไม่เหมือนชาวบ้านหน่อยเหี้ยไม่วันตะคัตเตอร์ เปลี่ยนมีดพับมั่งให้มันมีระดับหน่อยนี่ไอ้พกคัตเตอร์มีระดับเหรอมีเหมือนกันแหละแล้วแต่ชอบใจไหมอย่าไปเทียบกันแค่ฟังก์ชันของเดี๋ยวนี้มันมีฟังก์ชันมีแฟชั่นมี value เยอะแยะมากมายฮะอย่าไปติดอยู่แค่ฟังก์ชันเราก็จะเป็นมนุษย์ฟังก์ชันฮะแต่ถ้าเราเป็นมนุษย์แฟชั่นนี่ มันจะเฟี้ยวกว่าเยอะมันจะ มีสไตล์ในการใช้ชีวิตหน่อย ครับไหนๆก็ทำงานมาเหนื่อยเกิดเป็นคนมาแล้วเนี่ย ขอใช้ชีวิตแบบมีสไตล์หน่อยเว้ย อะไรเงี้ยช่วงนี้ถ้าอยากกินหรูนะเดินเข้าร้านเลยแล้วถ้าเรามองดูเรารู้ด้วยนะว่าคนไหนรวยไม่รวย ป้า ข้าวหมูกรอบจานพิเศษโอ้ยเฮียนี่รวยเฮียบ้านรวย ว่าวันนี้ครับเสี่ยครับเสี่ยวันนี้ครับยกมือไหว้ได้เลยนะใครเดินเข้าร้านอาหารตามสั่งแล้วสั่งเลยอ่ะ ข้าวหมูกรอบจานพิเศษ พี่นั่งนู่นเลยฮะนั่งนู่นเลยฮะ อยู่ๆแม่งเรารู้สึกว่า เอ้ยไอ้เหี้ยเราเคยรวยนี่หว่าเราเคยแดกหมูกรอบมานี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้แดกไม่ไหวเว้ยเดี๋ยวนี้แพง ดีจังเลยเรารู้สึกว่าเราเป็นคนรวยเราเคยรวยมาสักพักนึงแล้วนะตอนที่กินข้าวหมูกรอบแล้วไม่คิดอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้แม่งโอ้โห ลองดูนะฮะคนรวยอาจจะอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยหาดูครับใครสั่งข้าวหมูกรอบข้าวกะเพราหมูก็ได้โอ้โหพี่ เฮ้ยพี่มีตังค์นี่หว่าอะไรเงี้ย เป็นไง โอเคนะผมว่าพับไปพับมากำไปกำมา หน้าตาดีราคาไม่แพงนะครับเหมาะสำหรับคนซื้อมีดใช้สะสมได้ไหม มันยังผลิตอยู่อ่ะมันยังไม่มีมูลค่าเกินค่าของมันยังไม่อยู่ในโหมดสะสมอยู่ในโหมดอยากซื้อใช้ใช้อยากซื้อเก็บก็เก็บได้นะครับอย่างที่บอกอ่ะ ซื้อเก็บซื้อใช้ได้ถ้าอยากจะขายให้มันดีจริงๆรุ่นนี้คุณสะสมให้มันครบซีรีส์แล้วคุณค่อยขายยกซีรีส์จะเหมาะกับคนที่เขาอยากซื้อเลยแล้วคุณก็สามารถบวกกำไรได้เล็กๆน้อยๆนะครับสมมุติพวกสายสะสมนะผมจะเล่นเป็นแบบนี้ผมจะยิงเป็นแพ็คเลยโป้ง ไม่ต้องหาเพิ่มหรือยกเว้นว่าณช่วงเวลาเนี้ยที่มันเปิดตัวมาแล้วเนี่ยมันมีรุ่นไหนบ้างมีสีอะไรบ้างใบอะไรบ้างมีขายครบเลยแล้วก็ยกขายบวกกำไรนิดหน่อยลูกค้าซื้อไม่มีปัญหา นะครับ แต่ถ้าคุณมีไม่ครบเขาจะถาม เอาตัวนั้นไม่มีเหรอตัวนี้ไม่มีเหรอคุณจะขายยากถ้ามีต้องมีให้ครบนะช่วงเวลานั้นแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะไปสะสมสีสะสมอะไรเพิ่มก็แล้วแต่เพราะว่าคุณตัดช่วงเวลามาละช่วงนี้มันมีรุ่นนี้เขามีหมดอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ครูมีไหมอันแน่ <laughs> นึกเหรอว่ากูจะมี <laughs> ไม่มียังไม่มีแต่เดี๋ยวมีแล้วจะบอกนี่ของผมบอกปุ๊บต้องขายได้เลยยิงโป้งเดียว ถ้ามีแล้วจะบอกตอนนี้ยังไม่มี เหลือเนี่ยเหลืออยู่เล่มเดียวแล้วก็รอล็อตใหม่มา <laughs> เดี๋ยวจะว่าจะเก็บรวมๆหน่อยนะปีนี้เดี๋ยวแบบจัดปึ๊บยิงเป็น combo set ไหนลองทำให้ดูซิเขาเก็บสะสมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะน่าสนใจมากขึ้นอ่ะสุดท้ายเรามาดูค่า KVI กันไหมครับ KVI คือ Knife Value Index by tec40store นะฮะเป็นค่า Index ที่ผมคิดค้นขึ้นมาเพื่อหามูลค่าของมีดหลักการของมันง่ายมากนะครับเราหาราคาที่เขาขายมาก่อน ตัวนี้หน้าเว็บ Spyderco ขายอยู่ที่ 71.5 US ดอลลาร์นะครับแปลงกลับมาเป็นค่าเงินบาทคูณเข้าไปเลยด้วย33ผมใช้ rate นี้ทั้งปีนี้เลยนะหรือทั้งรายการทั้งหมดเลยจนกูตาย <laughs> เอา33นี่แหละเพราะว่าตัวเลขมันจะไม่เพี้ยนไงนะครับจะตรึงแนวนี้ไว้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอัตราแลกเปลี่ยนของผมก็แล้วกันนะครับ1 US ดอลลาร์เท่ากับ33ก็จะได้ค่า KVI ที่เบสแบบนี้นะครับออกมา น้ำหนักของมีดเล่มนี้คือ110กรัมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ให้มันเป็นโอ้โหบัญญัติไตรยางศ์ <laughs> ถ้าเราเทียบให้มันเป็น1กิโลกรัมนะครับต่อ ถ้ามีดตัวนี้หนัก1กิโลกรัมราคามันจะเป็นเท่าไหร่คำตอบที่ได้คือค่า KVI คือ กิโลกรัมละ 21,450 บาทครับ KVI ของมีดเล่มนี้คุณก็เอาไป compare กับมีดเล่มอื่นที่คุณสนใจในฐานน้ำหนักเดียวกันแล้วก็ base ที่ราคาตั้งขายเดียวกันคุณจะพบว่ามีดตัวไหนราคาเท่าไหร่ถ้า KVI ใกล้เคียงเทียบกับ Material ได้เลยว่าคุณชอบ Material แบบไหนตัวไหนถ้า KVI มันต่างกันเยอะคุณก็เทียบได้เลยว่าโอ้โหเล่มนั้นแม่งกิโลละ 30,000 กว่านะตัวนี้แม่งกิโลละ 20,000 ก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าเฮ้ยตัวไหนน่าสนใจอะไรยังไงเราเทียบน้ำหนักกันที่1กิโลกรัมนะครับเนี่ยสิ่งที่ต่างประเทศฝรั่งเขา present มาเนี่ย1กิโลกรัมมันขายได้ถึง 20,000 กว่าบาท เก่งเลยนะ เนี่ยนี่คือค่าของ value นะครับมูลค่าสินค้าผ่านแบรนด์สินค้าผ่านการออกแบบดีไซน์แล้วก็การผลิตขายแม่งทั้งโลกแล้วเราซื้อไหมซื้อฮะสวัสดีครับ